ข้อ 22 เขาให้ตัวนี้เท่ากับ 1125 ก็ตัวนี้ก็คือผลบวกของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะ แล้วก็ให้จำนวนข้อมูลเท่ากับ 45 ตัว แล้วก็ให้ x bar เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยจะหาได้จากผลบวกของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูล ก็คือตัวนี้หารด้วยตัวนี้นั่นเองนะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ x bar เท่ากับ 25 ถัดมาเขาบอกว่าความแปรปรวนเท่ากับ 6.25 ความแปรปรวนเนี่ยก็คือค่า s แบบที่ยังไม่ได้ถอดรูทนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอา 6.25 มาถอดรูทก็จะได้เป็นค่า s นะ ก็ตัวนี้คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ s เท่ากับ 2.5 ข้อนี้เขาให้ A กับ B เป็นนักเรียนห้องนี้ A ได้ 30 คะแนน คิดเป็นค่ามาตรฐานจะมากกว่าค่ามาตรฐานของ B อยู่ 0.8 เพราะฉะนั้นเราจะหาค่ามาตรฐานของ A ออกมาก่อน วิธีหาค่ามาตรฐานก็ใช้สูตรนี้นะ ก็คือเอาคะแนนมาลบด้วย x bar หารด้วย s ก็คะแนนของ A ก็คือ 30 คะแนน x bar ก็คือ 25 แล้ว s ก็คือ 2.5 เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่ามาตรฐานของ A ก็คือตัวนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้เท่ากับ 2 ค่ามาตรฐานของ A เนี่ยมันจะมากกว่าของ B อยู่ 0.8 เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานของ B ก็เอา 2 มาลบด้วย 0.8 ก็จะได้ 1.2 นะ ข้อนี้เขาถามว่า B ได้กี่คะแนน เราก็จะเอาค่ามาตรฐานของ B เนี่ยมาแปลงกลับให้กลายเป็นคะแนนของ B ด้วยสูตรนี้นะ ก็จะได้ 1.2 เนี่ยเท่ากับคะแนนของ B ลบด้วย x bar หารด้วย s ก็แทน x bar กับ s ลงไป ก็จะได้ 1.2 เท่ากับเท่านี้นะ ก็เอา 2.5 ขึ้นไปคูณ จะได้ 3 แล้วก็ย้ายลบ 25 ไปบวกทางซ้าย ก็จะได้คะแนนของ B ก็คือ 28 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง